พี่ตีใจเย็นนะ
เห็นนะครับพี่
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปสภาเลยไปดิลั่น100 ใบนะ
เขาไอ้นี่ครับบอสเขา
ไม่บอสตอนนี้มีเรื่องครับ
ตอนนี้เขาหัวเสียแล้วครับบอส
อ๋อเป็นไรอ่ะ
200
สู้ๆนะ
ไม่เป็นไร
พี่ติพี่ก็พูดแบบพี่พูดกับผมกันหมู่เมื่อกี้ดิ
ไอ้แค่รู้สึกว่าไม่น่าไปบัฟ
จอดรถก่อนได้ไหมพี่ตอนนี้วอดัง
เติมเงินเติมอะไรคนเติมรู้สึกไงมันติเขาตั้งใจเติมเล่น
เป็นอะไรนี่
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมีให้ด่าเยอะแยะ
อ๋อ
นั่นไง
เป็นอะไรอีก
ไม่เห็นน้องกูจะไปด่าอะไรเติมนี่เลยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงลองคิดสภาพเสียแก๊งกูเติมมาไม่ได้ยินอย่างนี้รู้สึกไง
เอาแกกูก็เติมเป็นอะไรอ่ะ
แล้วจะไปด่าคนอื่นทำไมเรื่องข้างนอกไม่เข้าใจ
อ่อนแอเกินด่าอะไรกูยังไม่ได้ยินเลย
ไม่มันไม่ใช่อ่อนแอเกินเว้ยบัฟอะไรก็บัฟได้เว้ยหนูไม่ได้ซีเรียสแต่ไปบัฟเรื่องการเติมเงินมันก็ต้องให้เกียรติคนเติมป่ะ
กูไม่เห็นมีอะไรคำไหนจะเข้าหูกูเลยวะ
มีเต็มหูกูเลยเฮียเติมเงินมาทำไมอะไรแบบไม่มีสมองอะไรอะไร
โอ้โห
บัฟเรื่องเงินอ่ะเข้าใจปะ
โอ้โห
คือไม่สมควรเว้ย กูไปกูก็จะไปแบบคอนเทนต์หนุกๆหาแบบคนออกมาเพิ่มอะไรกันอย่างเงี้ยมาเจออย่างงี้กูโอ้โหเฮียไรละจัด
โอ้โห
อะไรเนี่ย
สวยเลยทีนี้เรา
แกเสียความรู้สึก
เรากลายเป็นไอ้
กูไปพูดถูกกระทำไปเลย
เอาไงเนี่ย
กูไม่รู้เรื่องเลยกูฟังเห็นมันแจ๊ดแจ๊ดกูไม่มีคำไหนเข้าหูกูเลยมึงพูดกันไม่หยุดกูรำคาญกูเลยไม่ฟังไอ้เหี้ย
ถูก
มึงเข้าหูมึงได้ยังไงวะ แสดงว่าช่วงนี้สมองมึงโล่งเนาะ
ไม่มันเข้ามาเต็มๆเลยเหี้ยกูยืน
คำไหนครับพี่ พูดให้ฟังหน่อยครับเผื่อเมื่อกี้
ก็มึงไม่ได้ยินหรือมึงแกล้งไม่ได้ยินนะกูถามมึงจะขายสื่อทำไมวะ
ไม่ใช่แกล้งไม่ได้ยินหมายถึงว่าคำไหนที่พี่ไม่โอเคไง คำไหนล่ะครับพี่ที่พี่ไม่โอเคผม คำไหนครับพี่ เมื่อกี้มัน
ไม่ก็ไม่ต้องเล่นกันไงก็แค่นั้นเองก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นจบ แค่นั้นเลย
ที่ผ่านแล้ว
ก็ถ้าอบรมน้องไม่ได้ก็
โอ้
โหถึงบอสเลยทีนี้
กูก็เอาน้องกูอยู่นะตอนนั้นจำได้ไหมไอ้เหี้ยจะโดนใบจะโดนอะไรอ่ะ ขอกูก็ให้นะไอ้เหี้ย แต่กูขอไปหลายครั้งแล้วนะไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไร
คุณคุยดีนะพี่แป๊บนึงได้เพื่อนเรียกนะ
ขอไปหลาย ไม่เคยฟังไม่เคย
187 187น้องรีค่อยเอาไป
กับกูนี่ง่ายเลยอ่ะไอ้เหี้ยคุยอะไรคุยง่าย ยึดถือว่าเพื่อน
ให้เวลาครับเพื่อน
ตายเลยทีนี้
ไอแบ็คมึงเลย
ว่าครับเรากลายเป็นผู้ถูก
อะไรไม่มีนะมีแต่กุ๊กกุ๊ก
เรากลายเป็นผู้ถูกกระทำเลยทันทีไอ้เหี้ยหนังเรื่องนี้จบแล้วนะเขาเป็นพระเอกเราเป็นตัวร้ายจบ
ไอ้ควายไม่มีใครเล่นมึงยืนเงาเงาดิ
โอ้ไม่มีใครเล่นเลยอะไรวะอันนี้แค่จิตวิทยาใส่ dark นี่โดนแล้วนะเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
กูโหลดมันฟิลรอ
ยังไม่ทันตีเลย
ยังไม่ทันตีเลยเนี่ยนี่ก็นอน ถ้าในลี่ไม่ตายกันเลยเหรอเนี่ย
หนังเรื่องนี้จบแล้ว จบแล้วเขาเป็นพระเอกเราเป็นตัวร้าย
ไม่เป็นไร
ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย โอ้ย ตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน
นี่เราเป็นเราแย่เลยเหรอกูไม่มีคำไหนเข้าหูเลย
นี่ขนาดจะไม่เริ่มเลยถ้าใน
มันจังหวะพวกมึงเกลียนกันเนี่ยคือไม่เข้าหูเลยเพราะมันน่ารำคาญมันแว่นฟังไม่ออกอ่ะ
เขา
ไม่เข้าหูมันได้ไงวะ
งอมหรือเปล่าแบบโดนด่าแล้วเขาก็งอมอย่างนี้หรือเปล่า
พูดอย่างก็ฝั่งกูไม่เติมอ่ะปัญญาอ่อนเอ้ย
จริงเพราะว่าที่ผ่านมาเสียเขาโดนจี้ก็ออกไปหลายคนไง
งั้นเดี๋ยวผมจี้ให้อีกครับป๊าป๊า
มาสุดท้ายมันเป็นปมมันก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ใช่
ไอ้หรอกเราเข้า
ยิ่งออกอากาศ
เจอจุดอ่ะเจอจุดสวยเจอจุด
แบบ
เหมือนจิ้มต้องไหลมือแบ็คโอ้ยพี่ผมเจ็บ
โดนเลยโดนอีกโดนจิ้มรัวๆเลยทีเนี้ย
แล้วเดี๋ยวกูจิ้มอีกรอบนี้อ่ะจิ้มพังเลย
สี่เหลี่ยม
ไล่
ใจ
หมดเลย
กรอบบางเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ยังไม่สับ
อินดี้
ฮะ เอ้ย
โอ้อะไรวะเราก็เติมเหมือนกันนะเว้ยแก๊งเราก็เติม
เดือนนี้ไม่น่าเติมไป2,000เลยว่ะ
ฮะ
ยังไม่สำนึกอีกนะครับ
ไม่น่าเติมไป2,000เลยแค่
เฮียก็โดนด่าเสียตอนนะเฮีย
เออเสียความรู้สึกไปเนี่ยเจ้าแก๊ง
เฮียบอกเติมเพิ่มอีกด้วย
เฮียกูไม่เสียมันแค่มานั่งบ่นในดีเอส
โอ้ย
แม่งด่ากูเฮียเสียปลอมไงออกแก๊ง
ไม่ได้ก็ดีแล้วพรุ่งนี้แก๊งเราลาเยอะนี่ ดีแล้ว
จบเลยว่ะ เรื่องนี้จบเรื่องนี้จบไวจัด
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ้าว
คุณเป็นตัวเอกผมเป็นตัวร้าย
จบแล้วมาแล้วเรามาทำไม
เมื่อกี้นั่งรถมากับเขาไงเขาระบายให้บอสฟังเมื่อกี้ถามไอ้หมูตอนแรกโอ้โห
รออะไรอ่ะ
งอมอ่ะงอมเลยอ่ะ
มันโดนรถจี้ไง
เสียงก็อย่างเซ็งเลยบอสหน้าธนาคารอ่ะ
เซ็งจริงตอนบอสยังไม่มาแม่งโอ้บอก
แม่งชอบจี้แต่เรื่องนี้ต้องคุณเติม
ไม่มีมารยาทนี่
เราด่าไปแล้วมันเข้าตัวมันเองก็เปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
จบว่ะ
ไหนมันไม่ได้เล่น
เลยตอนนี้เชื่อเลย
ว่าแล้วทำไมไม่มีแก๊งไหนอยากเล่นกับเราเราน่าจะเลื้อนไปหรือเปล่า
เราอาจจะเลื้อนจริงก็ได้นะไม่รู้อ่ะ
ผมคิดงั้นน่ะ
เลี้ยงเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะมึงดูฝั่งเขาดิมาคุยลูกกระจอกไม่แทบไม่แอะเลยนะของเราดิโอ้เป็น10อ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
พอกลับมามองมุมนี้ก็จริงนะ
เหมือนพวกเก็บกดอ่ะ
หรือมันผิดที่เราหรือเขาไม่ดี
ใครที่นายหน้าเป็นเหี้ย ไอ้นายหน้าเยี่ยมมากเพิ่งเห็น
ไม่
เคยต่อยมันมา
อย่างใหญ่
เพราะเราไปปรับความเข้าใจไหมครับบอสกับพี่ตี
เราลองไปคุยเคลียร์ใจกัน
คืนนี้ผมอาจจะต้องฟัง
ไอ้นายด่าเหมือนเดิม
ตีสาม
มันก็ดึง
ตามฟิว
ดึงเราเตอร์ออกบ๊อบ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาตามมาใน Facebook
มีใครเอาคุโรที่บ้านไปปะที่ตรงเนี้ย
อยู่ไป
ใครเอาไปไหม
ไป
ให้บอกแล้ว หายเป็น20 อันน่ะ
ครับครับ
โหลดอ่ะ
ไปเช็คหรอก
หัว งอมเลย
หัวคุยได้อยู่นะแกอยู่แค่สองคนปะ
กูขอไปแบบกูขอไปคุยแบบนี้นะ
พี่ผมขอมา
ไม่มีอะไรอยู่ในสมองนะหมูกูขอไปคุยแบบ
พี่หมู
งั้นผมขอฟังอย่างเดียวนะพี่กับบอสคุยนะ
ที่ต้องง้อใช่ไหมเนี่ยไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ก็ลองไปถามเขาดูก่อนก็ได้เผื่อเขาว่างเล่น
ติงตองจัดไอ้เหี้ย
พี่ครับผมขอโทษครับพี่ เข้าใจแล้วครับพี่
ติงตอง
ก่อนนะครับพี่ชาย
ฮะ
อีฮักนะครับ
ไม่กลัวไม่ได้เป็นไรกูเอ้ยมึงต้องเข้าใจกูไว้บริบทกูต้องปกป้องคนที่นั่นแหละ
ผมขอกอดพี่
get feel ปะ
ครับพี่
มึงก็ต้องเข้าใจกูดิบอสไอ้สัตว์โตแล้วดิมึงอ่ะ
เฮ้ยเอ้า ผมยังไม่ได้ทำอะไร
พี่บ๊อบยังไม่ได้ด่าอะไรเลยครับ
ผมไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามึงก็ต้องเข้าใจในมุมที่กูเป็นกูไม่ได้เป็นเพื่อแบบ คือสุดท้ายมัน ก็เมืองแล้ววะไอ้เหี้ยพูดง่ายๆเลย
ครับพี่
จริงไหมล่ะ
พี่ด่าผมโตแล้วนะไอ้สัตว์เมื่อกี้คือ
ไม่มึงต้องเข้าใจกูนึกมาล่อหลอกกูไงกูไม่ได้เล่นตอนเนี้ยกูซีเรียสอยู่
ผมไม่ได้เล่นพี่บ๊อบผมเอามาเนี่ยผมก่อนจะเดินมาตรงนี้ผม
คือถ้าไม่ฟังเว้ยคือถ้าน้องเขาด่าอะไรอะด่าได้เลยด่ากูก็ได้ด่าใครก็ได้ด่าเรื่องอะไรก็ด่าไม่ซีเรียสเลย คำแรกที่ได้ยินคือเติมเงินเติมมาทำไมอะไรแบบเนี้ยเติมมาก็โง่อะไรแบบเนี้ยมันคนเติมอ่ะบางทีอ่ะเขา เติมกันเยอะอ่ะคนในแก๊งอ่ะยืนอยู่อะไรเงี้ยพี่ก็มีหน้าที่ที่ต้องแบบ
อะไรขนาดนั้นวะ
เด็กเขาหน่อยอะไรเงี้ยนะเขามาอยู่กับแก๊งเราอะไรเงี้ยในมุมพี่อ่ะแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลยจริงๆผมพี่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งนั้นแค่ protect คนในแก๊งที่เขาเติมแค่นั้นเลยเพราะว่าคนแก๊งเองอ่ะถ้าสมมติว่าบริบทเดียวกันอ่ะอาจจะ ด้วยความที่แบบเองอาจจะบอกว่าเฮ้ยแก๊งผมเป็นอะไรเลย คนเรามันไม่เหมือนกันนะเว้ย
ครับ
จริงไหมอ่ะ กว่าพี่แบบว่าจะตามเพื่อนกลับมาเล่นได้อะไรได้ ก็ไอ้นี่อยู่นะ ก็สนับสนุนประเทศอะในมุมพี่อะ
เดี๋ยว
ใส่กันในเรื่องไหนก็ได้หนุกๆอ่ะไอ้อยากจะมันอยากจะด่าให้ตายห่าไปก็ได้แต่ไปเรื่องเติมเงินเลยขอเถอะเรื่องเดียว ไม่ติดเลยเรื่องไหนก็ช่าง
พี่เครียดหรือเปล่าครับพี่ชาย
ไม่ ก็ยืนแบบ ยืนคิดอยู่ว่าเอาไงต่อว่าจะไปเล่นอะไรดี
เทกันเลยเหรอครับพี่
ไอ้เหี้ย แบบอยู่เงียบๆไปก่อนก็ได้มั้งช่วงนี้ เอาแต่ว่าถ้าเล่นกับกูอะพูดตรงๆบ๊อบ ลั่นไหมล่ะอะทุกครั้งที่เล่น
เปื่อยครับ
ไม่หมายถึง
เปื่อย
หมายถึงว่าแบบไม่หม่งดิเฮียรอบหม่งอะยอมรับแต่ตอนนี้ก็เขาก็เติมกันมาเยอะ ถ้าเล่นแบบเต็มๆอะ <coughs> สนุกนะเว้ย
ผมพี่เหมือนเดิมนะครับพี่
สนุกนะเว้ยจริงๆเห็นมันสะกิดอ่ะกูมีหน้าที่สนองก็สนองแค่นั้นเลยคิดว่าอยากเล่นจริงๆอะไรก็จะมาซื้อให้
เดี๋ยวผมขอรับผิดชอบในการยุบแก๊งให้แล้วกันครับพี่ขอโทษทีครับ
ไปตี
จริงครับพี่
เฮ้ยมาสภาดิเพื่อน
ปั่นทำไมหนาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปั่นพี่ผมคุยมาแล้วเขาบอกว่าเราเลื้อนเกินไปจริงๆเมื่อกี้คุยกันก่อนเดินมาคุยพี่
มา
ไปดูย้อนหลังได้ไม่ได้เรื่องมาล้อหลอก
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้นายไปตียูโกไอ้นาย
ไม่เดี๋ยวแกงแล้ว
เดี๋ยวแกงเราเถอะ
พี่ไปหลอกเด็กนะพี่นาย
ก็
เด็กไป
แค่ protect
สักวันเราคงมาเจอกัน
หน้าที่ของพี่ก็มีแค่นี้
ขออนุญาตเดิมพันยุฝั่ง
ก็กูก็เห็นมึงเวลาน้องๆหรือเพื่อนๆมึงมีปัญหามึงก็ออกตัวให้ไม่เหรอบอกก็ไม่แปลก
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีหน่อย
เข้าใจครับพี่
ตัวมึงก็ยังเป็นเลยบางทีใช่ไหมล่ะ
ผิดจริงครับรอบนี้เดี๋ยวคุยกับบอสแล้วครับพี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่หนักไปครับรอบนี้ เอาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
บอสครับฝากสารถึงตี๋ใหญ่หน่อยแค่นี้เสียตัวไม่แข่งหรอกเพราะอะไรรู้ไหมตีเลียเปียกขนาดนี้
ผมขอของ
โอ้โหเทกันเลยเหรอพี่
เฮียมาแล้วก็แวะกินน้ำสักหน่อย
ตีใจเย็นๆก่อนพี่
แล้วแต่มึงจะมองแล้วกันแล้วแต่พวกมึงจะมองอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะกูก็ไปห้ามความคิดพวกมึงไม่ได้อ่ะกูไม่ได้อะไรกับ
เลทอะไรอ่ะพี่ตั้ม
เรื่องเดียว
ไม่ข่าวเลทเท่าไหร่ใครรู้วะ
ไม่รู้เรื่องพวกมึงมาคุยกับกูเรื่องใบเรื่องอะไรทีไรกูก็ง่ายๆตลอดนะกับพวกมึงไม่ได้คิดอะไรแต่มันเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว มึงก็เหมือนจะรับเรื่องด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
ขอโทษทีครับพี่ มันรัวจริงครับเมื่อกี้
กูเล่นกับทิปเอ็กก่อนก็ได้ เล่นกับกู
โอ้
เสียดาย
อาแฮะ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 
เข้ามาสิ
ใช่เสียงนี้ไหมครับที่มันด่าครับใช่เสียงนี้ไหม
อาแฮะอาแฮะอาแฮะ
เข้ามาสิ
ไม่รู้
ขยับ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 เข้ามาสิ
น่าจะคนนี้นะครับมีคนเดียวครับเรือนๆอ่ะ
ไอ้นาย
เข้ามาสิ
ไอ้นายครับ
ขอโทษครับพี่เมื่อกี้ไม่ดูดโทษครับพี่ตี
ครับ
ไม่
ไม่ ซีเรียส
ซีเรียสเนาะ
ไม่ เข้าใจ
ทีนี้คุยยากกว่าโอ้โหจบแล้ว
ลาเธอได้สัก
ทีนี้คุยยากแล้วเพื่อน
ลาก่อนขอให้โชคดี ฉันยังจำ
ได้อยู่เลย
เอาไงชิบหายเหี้ย
ดีแล้วเราไม่ว่างเนี่ยพวกเนี้ยเวลาเยอะเนี่ยดีละ จะแจกไปยิ้มสักหน่อยไม่เอา อยากมึงวะ
เอวลั่นปังลั่นปังลั่นปัง
ร้านสิบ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 
แต่นายเอว
พี่บ้าไมกาโร่อยู่ไหนเนี่ย
ร้านสิบร้านสิบร้านสิบ
ทำไมบ้ามึงขายถูกจังอ่ะ
ไมกาโร่เฮ้ย
ไอ้มวยโล
ผมไม่อยู่บนรถ ไม่แล้วเอาไงเนี่ยพี่บ๊อบ
จบแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ด้วยดิเนี่ย ง้อยากด้วยแล้วล่ะ
ง้อยากด้วยคนเนี้ยกูบอกเลยวันเนี้ยหูกูพึ่ง
หูพึ่งเลยอ่ะ
ผมขอไม่เข้า TikTok นะผมน่าจะ
ไม่มันด่าอย่างนี้มันเหมือนด่า OC เว้ยเติมเงินน่ะใช่ปะ
วันนี้มีไม่ต่ำกว่าสามอ่ะกูบอกเลยวันนี้มีไม่ต่ำกว่าสามไอ้หมู
ถามอะไรพี่บ๊อบ
ตี 3อ่ะวันเนี้ยไม่ต่ำกว่าตี 3แน่นอน
งงเลยอยู่ๆมาอะไรเป็นอะไรไม่รู้ ตอนแรกอย่างกับคิงคองตอนนี้อย่างกับลิงตกน้ำไม่ฉันรั่วเลย
ยิงตัวยิงตากฝน
นี่ รั่วจัดที่อะไรวะ
เจ็บว่ะนะหมูนะแม่งโดนเขารัวเขาจี้อ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
อบรมถ้าอบรมไม่ได้ก็
มันก็เด็กเรามันเลื้อนเราก็ชิวๆอยู่แล้วไง ใครจะเป็นอะไรก็เป็นก็ปล่อยอ่ะ
ปล่อยให้เด็กเป็นตามธรรมชาติหรอ
เลียวไง
เขาจะมาแล้ว กูดูมาหมดแล้วนะที่มึงพูดกับชักอ่ะ
กูไม่ใช่เวแบบว่า
เดี๋ยวกูจะปล่อยให้เด็กเป็นธรรมชาติบ้าง
มึงห้ามพูดนะกูไม่อนุญาตกูไม่ใช่เวนั้นไงกูปล่อยอิสระอยู่แล้วไง แต่ถ้าเวเพื่อนกูทำแก๊งจะเป็นเวแบบมาเฟียแบบคือถ้ารุ่นใหญ่อยู่คือห้ามพูดอ่ะ แม้แต่แอร์เดียวถ้าไม่ได้สั่งอะไรเวเนี้ย ของเรามันเวตัวตลกนะคณะตลกอะไรละครสัตว์อ่ะของเราอ่ะ วอแวะวอเวใครอยากมีบทก็พูดพูดมากก็ได้เปรียบอะไรเงี้ย เรามันเวนะ
ทำไมครับบอสเรื่องนี้มันทำให้พี่ตี๋เขาเสียความมั่นใจไปเลยนะ
รู้จักแพ้เขาก็ไปทีมเน็กแล้วไปเคดีต่อไม่เอาเราเลย
เขาเทเรายาวอ่ะ
ใช่
เนี้ย
ทำไม่เล่นกับเราเลย
เรายืนเกาไข่แล้วอะตอนเนี้ย ขนาดแก๊งแบบเปลี่ยนคนเยอะจัดอ่ะ โหดเล่นอ่ะเดินหน้าทั้งเดือนอ่ะเดี๋ยวไปตีไอ้บอลเนี้ยแหละเดี๋ยวบอกบอลเอา
แก๊งอะไรนะพี่บ๊อบ
ไอ้บอล
แล้วกี่ทีว่าร้านดูดิร้านสิบ
ไอ้มาร์กอยู่ไม่รู้อะบอสเวลาไม่ขึ้น
มาแล้ว ไม่กูว่ามันแกล้งงอมเว้ยจริงๆอะมันรู้ตั้งแต่มึงพูด
คือไม่เอาพูดตรงป่ะ
ว่า มันฉลาด
พูดตรงป่ะ เอาแบบตรงๆป่ะ พอผมพูดคำนั้นไปอ่ะบอสรู้อยู่ใช่ป่ะ
มันตีบทหน้าเศร้าเลยเฮ้ยร้าน10อ่ะดิ
เออ แล้วเรากลายเป็น
ตีบทหน้าเศร้าเราความเท็จเลย แต่ดีนะ
มันทำแบบทำฉลาดด้วยเฮีย
ให้มันไปใส่เต็มๆอ่ะจะได้ไม่มีข้ออ้างเวลาแพ้อะ